สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pakhe Channel แนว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  ฮัลโหลทุกคนเป็นไงบ้าง โอเคปะเนี่ย สบายดีปะเนี่ย พุทธเราไม่ได้เจอกันนะ เอาจริง
เลย
อยากให้หน่อย
ใช่
ว่าก่อนที่จะ5 4 3 2 1กดอัดเกิดอะไรขึ้น
อืม
ๆ ทุกคนด็อกเตอร์เป็นยังไงสบายดีปะเนี่ย แฟนช่องถามหาแบบโอ้โห
สบายดีจ้า
มหาศาล เนาะ
ถล่มทลาย
เออถล่มทลาย แล้วแฟนช่องก็ถามหาช่องเราถล่มทลายเหมือนกัน
ใช่เขาก็บอกว่าอีช่องนี้แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
เออ
ค่ะ
เริ่มชินแล้ว
ค่ะ
เราขาดวิตามินดีทำไม
ปิดปิดปิดมากกับเปิดนะส่วนใหญ่
เออ ปิดมาเปิดเออ
<laughs>
วับวับแวมแวมมาบ่อยก็ไม่เซ็กซี่อะสิ
อืม
อ่า
ว้าว
ใช่ไหมเออ แล้ววันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีด็อกเตอร์ว่างพอดี
อ่า
ทุกคนว่างพอดี ตรงกันพอดี มันเหมาะกับเรื่องนี้มากๆที่เราจะอยากชวนทุกคน
อันนี้คือวันอาสาฬหะใช่ไหม
จริง
<laughs> มาประชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างนี้เออ
ไม่นัดหมาย
อืม
จริงๆเนาะพวกเราแบบไม่ได้นัดหมายเนาะนัดหมายว่าจะนัดหมายก็ไม่ได้นัดหมาย
ถูก
เออ เพราะว่าถ้านัดหมายล่วงหน้านานๆล้ม
ถูก
เออ
ถูกต้องเราห้ามนัดกัน
ใช่ใช่แต่วันนี้มีคอนเทนต์ที่อยากชวนทุกคนมาทำแต่วันนี้เป็นแค่ trailer
ใช่ครับ
อ่ะแล้วนอกจากอยากชวนทุกคนมาทำแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าลับหลัง หลังบ้านลับหลังว่าหลังบ้านของทุกคนน่ะน่าจะมีการกระตุ้นจากแฟนคลับของพวกเราเองที่บอกว่าไม่ทำเรื่องนี้หรอกครับพี่ไม่เดี๋ยวนะด็อกเตอร์ก็น่าจะมีอยู่เหมือนกันพี่ออฟพี่ป๊อปก็น่าจะมีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบทำไหมทำไหมทำไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าความแซ่บมันระบือไกลมาก
แซ่บระบือไก่แหม่ดูสับจัง
ใช่แซ่บระบือไกลเนาะด็อกเตอร์เนาะระบือไกลไปยาแล
ใช่โจ
แค
อืม
รี
ปารีสนะเพราะตอนนี้คือ
อืม
ไมค์กับอาโปอยู่ฝรั่งเศสนี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็
ใช่ไหม
กลับมายังอ่ะ
อุ้ยตายจริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขาไปแฟชั่นวีคของดิออร์
ใช่ใช่ไป
แต่น่าจะกลับแล้วมั้งพี่ปอน
หรอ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 
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เอาละถือว่าเขาไปเยือนฝรั่งเศสด็อกเตอร์ เนาะเราก็ไปเยือนเขา
ไปถือป้ายไฟแล้วกัน
เออเออเออ
ไม่ลูกชายด็อกเตอร์เขาก็ไปนะ
ใช่
น้องซีเนี่ย
ไปหลายคนนะน้องซีก็ไป
อืม
มาหลายคนมาหลายคน นี่แหละ ดังไกลไปยุโรปแล้วของไทยอ่ะไปละเลิศมา เลิศแล้วเรื่องเนี้ยมันจะดังไกลไปยิ่งกว่านั้นอีกเพราะอะไรรู้ไหม เขาเคลมเลยนะว่าเป็น original เกย์ซีรีส์ของไทย
โอ
ใช้คำว่าวายแล้วเหรอ
้ประกาศเต็มที่เลยนะ
ไม่วายจ้าไม่วายจ้าไม่วายจ้าเป็น original เกย์ซีรีส์ของไทยถือว่า
ไม่ไหวแล้วโอ้โห อืม
ความเผ็ดความแซ่บมันเริ่มตั้งแต่ประกาศตัวแล้วเพราะฉะนั้นเราไปดูกันไหมว่า trailer เขาทำแซ่บขนาดไหนไปปะ
เดี๋ยวก่อนพี่ปอนก่อนไปอ่ะเรื่องอะไร
โอ้ยตายแล้วลืมทุกคน
<laughs>
ต่อให้ <laughs> เห็นไหมต่อให้พวกเราเนี่ยไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังได้รับการสนับสนุนอยู่เรื่อยๆเนาะน่ารักมากๆนะครับทุกคน
ใช่
อืม
แล้วก็จะขอขอบคุณไปเสมอนะครับสำหรับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อนนะครับอันนี้ขอบคุณมากๆและขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือ Super Thanks นะคะฝากด้วยนะครับกลับมาแล้ว
พี่ปอนตอนนี้
สนับสนุนได้ไหม อ๋อเหรอ
ปุ่มหาตังค์โดนเอาออกอยู่ยังไม่ได้ไปจ้อมยังไม่ได้ไปซ่อม
อุ้ยตายแล้ว โอเค
ไอ้แค่โอนตรงเท่านั้นตอนนี้
อ่ะ
อืม
เน้นโอนตรง เน้นโอนตรงนะทุกคน
อืม
อ่ะเอาเป็นว่ากลับมาแล้วแล้วจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ติดตามกันนะจ๊ะแต่แน่ๆเนี่ยมี 2คลิปติดกันแน่นอน
จ้ะ
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นเรื่อง ชายไปไหม
เขาใช้คำว่า shine
ชาย
Shine
ใช่นะ
Shine like a diamond เงี้ยเหรอ
อ่ะไป
อ่า
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Bangkok 1969 อุ้ย
Welcome
ยินดีที่ได้รู้จัก ผมธันวา
เขาดังขนาดนั้นเลยเหรอธันวานักร้องนำวงมูลชาย ดังมาก
เอ้า
โอ้
เกลียดกันชิบหาย
โอ้ยอ๋อ
พี่ถามถามพร
พอลูกกันเนี่ยเหรอ
สำหรับเลิศ เราต้องรู้ว่าอะไรควรรักษา อะไรต้องเสียสละ
สนยุค
อุ้ย
เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
อุ้ยตายแล้ว แม่
อุ้ยอันนี้ของแท้
มันคืออะไรวะพี่
เขิน
เวลาช่องเจ็ดนี่
ใครมีความเห็นเรื่องนี้บ้างครับ
มีครับ ทำไมปัญญาชนที่กลับจากเมืองนอก
แฟนพี่เอง
ชอบเอาทฤษฎีฝรั่งมาอธิบายสิ่งที่เราต้อง
ยูโร
ใช่
เจอทุกวัน
เราต้องสร้างพื้นฐานให้คนด้วย
พวกเราจะไม่หยุดแค่นี้เว้ย
ฉันอยากให้เลิศ แต่งงานกับเทวีลูกสาวฉัน
อุ้ย
อืม
สุดท้ายทุกคนก็ต้องจากไป
มาหนึ่งสองสาม
เหมือนหนังมากเลยนะ
ถ่ายที่ปารีสด้วยนี่
พวกหัวรุนแรงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์
มึงจะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไม
ชีวิตโคตรที่คนนะเว้ยพวกแม่งกันแหละ
แต่ก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆ แล้วเปลี่ยนอะไรได้เหมือนกัน
ขอต้อนรับทุกท่าน สู่แกรนด์พาราดิโซ ค่ะ
อุ้ย พี่มโน
พี่นก
เฟี้ยว
ครับปาน
ไทยบกเปิก
No system is perfect. น้องมันเป็นคอมมิวนิสต์
มันมีทีวี original ด้วย
ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ Yes.
สองสี่ ช่องเจ็ดด้วยนะ
วิออนช่องเจ็ดด้วยเหรอ
จบแล้วครับ เราก็ปิดรายการเลยนะ
บ๊ายบาย
อืม
<laughs> เอางี้พี่ว่า teaser มันมาสั้นเราเอาซีนที่เราชอบเราซีนที่เราอยากคุยดีไหม
อ่ะ
หรือยังไง หรือว่าเราเห็นอะไรเราพูดก็ได้อ่ะอยากพูดอะไรเออพูดรวมๆไหมอะไรอย่างงี้เนอะอย่าง
คุยรวมๆก็ได้พี่
อ่า
เงี้ย
อืม
เออพี่ขอเริ่มก่อน
จัด
เอาเลย
ได้เลยพี่ปอน
ค่ะ
แต่เราไม่ลอกกันบ้าน
คือ คือพี่รู้สึกว่า ด้วยความที่เอาตรงๆเลยนะ เรามีครูเป็นที่รัก คือคุณหนู
อืม
นึกออกไหมแล้วรู้สึกว่าเราดูเรื่องนี้ปุ๊บว่า เราเห็นเหมือนแกอยู่ในนั้นน่ะ
คือหนูคือครูที่สอนละครพวกพี่ๆเดี๋ยวทุกคนจะได้แบบ
อืม
ใช่วัดไกลอาจารย์สกุลนะครับ
อาจารย์สกุลบุญญทัศน์ครับซึ่งเป็นสายฮิปปี้อ่ะ แกเป็นวัยรุ่นฮิปปี้แหละ
อืม
เนี่ยน่าจะเป็นยุคแกเลยแหละ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์ทางการเมืองต่อเนี่ยออกปะเนี่ยคือแกก็จะอยู่ในช่วงนั้นยุคนั้นอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเพราะเราเห็นแบบเราเห็นไม้ที่ทำผมแบบนี้แล้วนึกถึงคุณหนูมากอ่ะนึกออกปะนึกแบบนึกถึง
อืม
เป็นเด็กบาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มากอ่ะ เออเราเป็นนักดนตรี
อืม
ไม่มีอะไรเหมือนไปกว่านี้ คือหมายความว่าความเป็นนักดนตรีเอ่ยความเป็นบุปผาชนเอ่ย ในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบช่วงนั้นมันดูแบบโอ้โหตายละมันดู ศิลปะมันดูแบบเนาะมันดูแบบ แตกซ่านอะ ช่วงนั้นน่ะมันดูแบบโหไปหมดอะเออเลิศอะชอบชอบชอบบรรยากาศแบบนั้นแล้วก็ความเนียบในการ สีของแสง เสื้อผ้า costume อารมณ์ของแบบว่าสถานที่เที่ยว
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยลงภาพยนตร์ที่เข้าไปดูเรื่องหนังเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศทั้งหมดพี่รู้สึกว่ามันดูแบบ มันไม่ใช่เรโทรอะถ้าเรโทรมันจะดูเก่าแบบเก่าไปเลยเหมือนแบบไอ้คราวอะไรเงี้ยเนาะนึกออกไหมแต่อันนี้มันมีความ
อือหือ
modern retro อะคือมันแบบว่าเลือกเลือกแล้วเลือกที่จะใช้สีแบบนี้เลือกที่จะใช้เสื้อผ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่แบบว่ามันดูไม่แบบ เก่าเก่า
อืม
โบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเป็นพี่ว่ามันดูร่วมสมัยนะพี่รู้สึกว่าวิธีการเลือกของเขาเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันดูร่วมสมัยพล็อตน่าจะแรง ดาราเยอะจังเลย
มาก
แล้วดาราเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นด้วยนะที่เล่นอ่ะ
โอ้
เนาะใหญ่แบบหู
ใหญ่ใหญ่อ่ะ
ใหญ่ใหญ่อะแล้วซีรีส์เรื่องนี้จะกี่ตอนวะ
นั่นสิมีใครรู้บ้างฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าไม่น่าเกิน
ยังไม่รู้เลยจริงๆโอ้
ไม่น่าเกิน 12นะ
คาดเดาเนาะคาดเดาแต่ถ้าเกิน12มาแล้วแบบว่า ผลงานจาก Be On Cloud จริงๆแล้วถ้าเกิน12มาก็เอาอยู่นะพี่ว่าส่วนตัวนะแบบสัก 16
แต่ถ้าเกิน12มันจะไม่เป็นซีรีส์ดิพี่
สัก16อะไรเงี้ยอารมณ์แบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นซีรีส์นะ
ผมมันเป็นละครแล้วนะ
แต่ว่าละออนออนช่องเจ็ดนี่ตอนหนึ่งจะยาวเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเกินกว่านี้ก็เราดูละคร
เออถ้าเป็นสมัยเรา2 ชั่วโมงครึ่งอันนี้คือมันไม่นับโฆษณานะ
ใช่ไหมเออ
ดาวพระศุกร์
<laughs>
มายารัศมีอย่างเงี้ยเนาะเออ
เออ คู่กรรม
อืมอุ้ยคุกเก้า
ต่อสวัสดิ์หัสสวรรค์
พี่เบิร์ดด้วยนะ
เออแล้วแต่ละเรื่องตายแล้ว <laughs> ตายแล้วจริงตายแล้วจริง
สุสานคนเป็นเวอร์ชันอภิรดี
เออเลิศนะ
ถูกต้อง
เออ
ก็ประมาณนี้ของพี่เดี๋ยวถ้าสมมติมีอะไรแซมแทรกเดี๋ยวว่ากันใหม่ว่ากันไป รักยูโร
ยูโรนี่คือดาช่องเจ็ดเนาะ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ได้หมดสัญญานะแต่เป็นการจอยจอยกันเพราะว่าไปฉายช่องเจ็ดเนี่ย
ก็จะมีความ มีความคล้าย ใครนะตอนนั้นน่ะ ที่เล่นให้ Be On Cloud เหมือนกันอ๋อคล้ายเจดปะ
เจ็ด
อ่า
อันนี้โอบมีโอบด้วยนะ
มีอบนิธิด้วย
เออมีสนยุคแฟนด็อกเตอร์ด้วย
มีอบนิธิด้วย
นี่แหละสนยุคนี่แหละไม่น่าเชื่อ
อืมสนใจสนใจเลยสนใจเรื่องนี้ทันทีเลย
เออ ยังไงยังไงด็อกเตอร์พูดหน่อย
ไม่
สนใจเรื่องนี้เพราะ
ไม่รู้พูดโยนโยนให้นูน่าก่อนได้ไหมนูน่าจัดการก่อนเออ
อ่ะได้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  ด็อกเตอร์บอกไม่ได้ทำนานเนาะคือแบบว่าเออเออเออเดี๋ยวรอลอกกันบ้านอ่ะว่าไป
ถูก อืม มาล้อกันบ้านอืม
ดูแล้วมันคิดถึงเรื่องไอเนี้ย ออฟก็รู้พี่ไม่รู้เรื่องชื่อแต่พี่คิดว่าออฟคิดถึงเรื่องเดียวกันแน่นอน
เดี๋ยว
หนังเหรอ
อะใครเล่นเนี่ยผมเดาผมเดาฮะ
หนัง จำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อคนเล่น <laughs> ที่เป็นแบบว่าแฟนเพลงของวงหนึ่งที่แบบ crazy มากแล้วก็แบบโคตรเสียสละเลยอะ นึกออกไหมทุกคนต้องนึกออกเพราะมันจะตายชัดมาก หนังฮอลลีวูด แล้วเจเจได้รางวัลด้วยจากเรื่องนั้นเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้
ที่มันเป็นเรื่องของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วก็มี
อ๋อ Nothing to Do เหรอใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อคล้ายๆไม่เป็นไรเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วจะคิดถึงเรื่องนั้นคือมันการแบบว่าที่ แฟนเพลงมัน crazy คือแบบมันคือคำว่าแฟนเพลงมันยิ่งกว่าแค่แฟนเพลงอะมันคือชีวิตมันคือการแบบ
อืม
ทุ่มเท แล้วมันมีซีนสุดท้ายที่แบบว่าแค่เอาโค้กแรกอะ
อ๋อโบฮีเมียนเหรอครับ ใช่ไหม
ใช่ป่าว
โบฮีเมียนรับโซดี้ป่ะ ที่วงควีนป่ะ
ที่เรื่องของควีน
ไม่ไม่
เอ
นะนะ
อใช่ไหมโบฮีเมียนใช่ไหม
วงควีนนะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เก่ากว่านั้นเก่ากว่านั้นเป็นยุคที่เราแบบวัยรุ่นเลยแหละเรื่องเนี้ย
นึกถึงแต่เรื่องที่ฝนเล่นน่ะ The Rose อะไรอย่างเงี้ย Drug Sex Rock and Roll Drug Sex
ยุคเดียวกันเลยมัน
อ๋อ
and Roll
เป็นยุคบุปผาชนพวกเนี้ยคือมันจะเป็นอะไร
เออเออ
อ่า
ที่มันเป็นยุคที่ไปสุดในทุกๆด้านแบบว่าเสพอะไรก็เสพสุด
อืม
เสพดนตรีก็เสพสุดแล้วก็มีเรื่องของเนี่ยการแต่งตัวแบบเนี้ย dance ยุคนี้ 60 70 อย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องมันขึ้นที่1969ถูกไหม
อืม
ใช่
เขาเรียกว่ามันเป็นยุคบุปผาชนละกัน
อืม
เออซึ่งการแต่งตัวก็จะเป็นแนวเนี้ยมีดอกดอกนะเสื้อก็ลายดอกดอกที่จะไปเปลี่ยนเสื้อลายดอกมานั่งคุยเลย
<laughs>
หน้าโบราณอยู่แล้วใช้ได้
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ป๊อปพูดถึงป๊อปจบเลยจะขอ search หาเรื่องนั้นต้องอ๋อทุกคนน่ะ
เออเออเออ
อ่าได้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 
เออ ซึ่งพอดูปุ๊บอะแบบแรกอะคิดถึงเรื่องนั้นคือจริงๆเนื้อเรื่องมันไม่ได้เหมือนนะแต่ว่ามันมีกลิ่นอายที่ชัดแล้ว ของอย่างชายอย่างเงี้ยป๊อปคิดว่าทำชัดนะ สไตล์ชัดอย่างที่พี่ปอนบอก ฟอร์มใหญ่ detail มาครบเพราะว่า ในยุคเนี้ย จะมีความ westernize ที่เข้ามาในประเทศชัดมาก ซึ่ง พูดไม่ถูกมันเป็นยุคที่พอเห็นแล้วทุกคนมันต้องจำเนาะ
อืม
มันเป็นยุคที่คนมันคิดแบบ จะใช้ศัพท์ว่าอะไรดีนะ
นอกกรอบ มา
เป็นยุคนอกกรอบ แล้วก็เป็นยุคที่แบบ
แรก
โอ้พูดไม่ถูกอะเรียกง่ายๆว่าอย่างเงี้ยอย่างในเรื่องเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการประท้วง
ๆอืม
อืม เรื่องดนตรีก็ไปสุดมันเป็นยุคที่ วัยรุ่นตะโกนร้องความเป็นตัวเองเอออารมณ์นั้นอะ
อืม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 
มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าฉันคือวัยที่ผลิบานฉันมีความคิดเป็นของตัวเองฉันแบบฉันต้องการสิ่งไหนฉันก็จะชัดเจนในสิ่งนั้นประมาณเนี้ยซึ่งยุคก่อนหน้านี้ก็จะอีก feel หนึ่งเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเราจะมาพูดในเรื่องของดนตรีเรื่องของอะไรมันก็จะมาจากหลัง sixty ไปเรื่อยๆใช่ไหมแม้แต่การแต่งตรงแต่งตัวปุ๊บมันจะเริ่มจากหลัง sixty fifty คนจะนึกไม่ค่อยออกว่าเอ๊ะเพลงสไตล์ไหนนะอะไรประมาณ feel นี้ถูกปะแต่พอ sixty ปุ๊บมันมีความชัดอะอืม แล้วความชัดของความคิดตรงเนี้ยมันถูกส่งผ่านภาพที่ซีรีส์เอามาแสดง ซึ่งพูดไปแล้วเรื่องของชุดเนาะแสงพี่ปอนพูดไปแล้ว แล้วความเอาซีเปียมาย้อม ในความฉูดฉาดของดอกไม้อะมันเลยทำให้มีความคุมโทนในเรื่องของภาพที่ชัดเจน บวกกับสไตล์ของการทำ trailer ตัวเนี้ยชอบนะที่ตัดฉับตัดฉับตัดฉับแบบมัน shot feel ที่มันรู้สึกว่าแบบ มันโดนขัดใจเบาๆนะ แต่มันใช่มันมีความรู้สึกมัน
อืม
เนื้อเรื่องไม่ได้รุนแรงนะแต่พอมันตัด shot feel shot feel อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า มันขัดใจมันมีความรุนแรงแฝงอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะว่ามันโอเคนะในการเลือกสไตล์ในการตัดแบบนี้แล้วมันมี
มันยั่วเนาะ
เออมันยั่วมันมีความตัด
มันยั่ว
ที่ เรารู้สึกว่าแบบกำลังเพลินๆตบหน้าพัวอย่างเงี้ยเอออารมณ์เนี้ย
กำลังจะรู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
แต่ในขณะเดียวกันมันมี เออมันมีความใช่มันเหมือนจะรู้เรื่องแต่มันไม่รู้เรื่องทั้งเรื่องเนี้ยถามว่าเรารู้เรื่องเมนตัวไหนที่ชัดไหมไม่รู้เรื่องเลยแต่เรารู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร
อืม ไม่รู้เลย
เออ ดีดีอะคนอื่นบ้างเอาแค่นี้เพราะว่ามันก็สั้น
อืม ผมบอกผมเห็นก็แต่ถ้าต้องยอมรับว่า Be On Cloud เนาะเขาเวลาเขาทำอะไรเขาก็น่าจะถ้าที่เราเคยดูงานเขาผ่านมาผมว่าเขาเป็นคนแบบ research เยอะมี reference เยอะอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นฟอร์มยักษ์ของเขาผมเขาก็ไม่เขาก็น่าจะเต็มที่กับมันอะเห็นจาก trailer เมื่อกี้เนาะก็คือแบบชัดเลย แล้วก็เอาในยุคของบุปผาชนเนาะหลังจากปี
ๆอืม
บุปผาราตรีลูก
69 เป็นต้นมาอะไรเงี้ย แร่
<laughs>
กรี๊ดบุปผาราตรีกรี๊ดนะจ๊ะ ไม่พอมันเป็นยุคบุปผาชนมันกลายเป็นเหมือนอย่างที่ป๊อปบอกคือมันเป็นยุคที่ผลิบานของวัยรุ่นเนาะเป็นยุค่
ใช
มันมีคำว่ากบฏ
อืมใช่ใช่ค่ะ
กบฏในจิตใจกับกบฏจริงๆในแง่ของอ่ะ
เออ
การปกทุกอย่างมันกลายว่า อ่ะเปิดภาพมันด้วยการไปดวงจันทร์ของมนุษย์ซึ่งเป็นครั้งแรก วิทยาการมันเริ่มก้าวไกลคนเริ่มแบบสนใจในเรื่องที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าแต่ก่อนเราจะทำได้จริงๆในวันนั้นแล้ววันนั้นมันถึงเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันบอกว่า background มันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องถ้าเขาตีประเด็นนี้อย่างที่ผมคิดว่านะก็คือเหมือนแบบ คือน่าจะเป็นยุคที่มัน shine จริงๆของวัยรุ่นของเสรีภาพของคนทุกๆคนอะไรเงี้ยในยุคนั้นอะไรเงี้ยนั่นคืออย่างที่ป๊อบบอกเรื่องดนตรีภาพยนตร์เพราะว่าถ้าเทียบยุคแล้วอ่ะมันก็ทำเหมือนเป็นอเมริกาก็คือยุคหลังจาก
อืม
ที่เป็น ไปดวงจันทร์เนาะแล้วก็นิกสัน มาจนถึงสงครามเวียดนามมันก็กลายเป็นว่าท
อืม
ุกคนลุกคือทุกคนไม่ได้อยู่ในกรอบอย่างที่ควรจะต้องเป็นหรือว่ามีกรอบของตัวเองชัดเจนอะไรเงี้ยมากขึ้นผมอะคล้ายๆพี่ป๊อปแต่ผมนึกถึงเรื่อง Forrest Gump ซึ่งแต่ว่า Forrest Gump มันจะมี base
อืม
มีฉากเนี่ยในยุคนี้นิดนึงไม่ได้เยอะมากแต่เรื่องนึงที่นึกถึงคือเรื่อง Almost Famous ใช่ไหม
เรื่องนี้ดิ Almost Famous
Almost Famous จ้ะใช่ Almost Famous
ใช่ เคทฮัดสัน
ใช่แล้วเคทฮัดสันเล่นนี่แบบ
อะไร นึกออกแล้วแล้วก็ Woodstock
เจ็บปวดและงดงามมันคือยังไงต้องดูหน้านางตอนจบจริง
มันคือเรื่องวูดมันคือสารคดี Woodstock
ๆอืม
สมัยนั้นที่เราเคยเห็นกันอะไรเงี้ยมันก็กลายว่าเขาเอามาเปรียบเทียบกับความ ที่เล่นคำกับ ชื่อเรื่องเรียกว่า Shine ก็คือ ทุกคนมีความ shine ในตัวเองแหละแต่ว่าอย่างที่พี่ป๊อปบอกไม่รู้เลยใครเป็นใครบ้าง
ใช่ อืม
แต่น่าดูมากด้วยสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็อย่างที่ปอนบอกว่าเขาไม่ได้คือความที่ยุคมันเก่าเนาะแต่เขาไม่ได้ย้อมสีเปีย เขาทำให้มันมีความอึมครึมแล้วก็แทรกกับความที่มันเป็นบุปผาชนเนาะทั้งมีดอกไม้มีลวดลายมีความ glitter มีอะไรเงี้ยแต่ว่ากลบด้วยความ หม่นหม่นนิดนึงของยุคสมัยซึ่งมันจะ shine ได้เต็มที่หรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องไปดูในหนังไงดูใน
อืม
trailer ได้เห็นแค่นี้อาจจะต้องไปดูซีรีส์เต็มว่าคำว่า shine meaning ของเขามันคืออะไรเงี้ยแล้วก็โอ้โหการรวมตัวนักแสดง ต้องบอกแล้วคุณปอที่เป็นโปรดิวเซอร์เนาะ เอามาได้ยังไงเนี่ย เลยต้องรอดูเลยว่าทุกคนจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน
เป็น
เขาเป็นผู้กำกับร่วมด้วยนะจ๊ะ
เป็นเรื่องที่ casting ทำให้ คือ เดี๋ยวก่อนอ่ะเอาพูดให้จบก่อนนะพี่ค่อยเถิง
ก็เทคนิคที่บอกก็คือพอมันรวมดาวแล้วเราก็แค่นี้เราก็อยากดูแล้วอะแล้วก็ส่วนตัวเนื้อเรื่องผมคิดว่า ไม่เดาดีกว่าเพราะถ้าเดาแล้วผิด
อืม
ก็เลยคิดว่าปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่บอกคือ trailer มันไม่ได้เล่าอะไรเลยไม่ได้เล่าอะไรละเอียดแต่ว่าสไตล์ค่อนข้างชัดเจนตามสไตล์ของ Be On Cloud เนาะเราก็เห็นว่าภาพดี ดนตรีดีแล้วก็ตัดต่อดี ตัดต่อขัดใจก็จริงอะแต่แบบมันคมอะอย่างที่พี่ป๊อปบอก
อืม
คมจนเรารู้สึกว่า มึงไม่ให้กูดูอีกนิดก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็น character ที่มีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนเนาะกับบทบาทของดาราแต่ละคนที่เราเห็นอย่างไมค์เราไม่เคยเห็น look นี้แน่ๆอาโปก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงแต่ดูเป็นอาจารย์ที่จบจากนอกมาอะไรเงี้ยมันก็ดูการทุกคนแบบดูเปลี่ยน background ของตัวเองที่เคยเล่นมา ส่วนยุค อันนี้ดูมีลับลมคมในเป็นตำรวจยศใหญ่ แต่เป็น
อืม
น่าจะเป็นเกย์เนาะ อะไรเงี้ย
น่าจะแหละอืม
น่าจะ
ถามฉันนี่ถามฉัน
จะเป็นอะไรกับเขา
ฮะฉันแค่แอบชอบเขาเฉยๆฉันไม่รู้อะไรหรอกฉันแค่แอบชอบเขาเฉย
อัน นั้นสนยุคอันนี้สนเยอะค่ะ
ๆค่ะสนเยอะด้วย ส่วนปัจจุบันคือสนเข็มค่ะอยู่บ้านทำอะไร
<laughs>
เย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่าพูดว่าสวนเข็มค่ะหาไม่ได้นะคะนายเขายังไงเนี่ยไม่ได้
เออไม่เจอ
มองไม่เห็นที่ต่างหากเออ
นะคะ
อ่ะพี่เจมว่าไงพี่เจมว่าไง
เออ
เออดรว่า
ดีดีดีสนุกดีครับสนุกดีรู้สึกว่าชอบชื่อเรื่องอะเนาะเรื่องชื่อเรื่องว่า
อืม
Shine ใช่ไหม Shine ซึ่ง ภาพอย่างที่เราดูเมื่อกี้มันมีทั้งสว่างไปทั้งโทนมืดน่ะ แล้วก็แบบเหตุการณ์ในยุคนั้นน่ะเป็นยุคที่เหมือนกับว่าเป็นเงามืดของ ยุคสมัยเลยนะ
อืม
เป็นเงามืดของยุคสมัยซึ่ง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมุมมืดอะที่ยังไม่ได้เปิดเผยซึ่งเป็นสิ่งที่สนุกว่าเออมันมา Shine ในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันพูดได้อย่างเปิดเผยในยุคนี้แล้ว การเซ็นเซอร์การอะไรมันน้อยลงต่างๆนานาเนาะเพราะว่ายุคนั้นจริงๆแล้วต่อให้พูดเนี่ยก็คือเราต้องไปหาอ่านหนังสือต้องห้ามต่างๆนานาหนังต้องห้ามทุกอย่างที่มันต้องห้ามหมดอะในยุคนั้นน่ะห้าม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 เป็นการต่อสู้แบบว่าระหว่าง
อืม
ความคิดแบบหัวเก่ากับความคิดยุคใหม่ใช่ไหมแล้วความคิดยุคใหม่ก็คือพ่ายแพ้หนีเข้าป่าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยที่เรารับรู้กันของสมัยนั้นของงานวรรณกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
พอฟังทุกคนมาปุ๊บเนี่ยก็นะ แต่แรกก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะมันจะเชื่อมโยงกับฝรั่งเศสยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันออกในธีมแบบว่าฝรั่งเศสที่แบบว่ามีการปฏิวัตินู่นนี่นั่นโน่นหรือเปล่าแต่ถ้าดูปีที่มันใกล้เคียงกันแล้วปุ๊บเนี่ยไม่น่าจะเป็นการปฏิวัติแบบยุคที่พระเจ้าหลุยส์ที่16 อะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยุคหลัง
น่าจะใกล้กว่ากันก็คือปี มันจะมีเหตุการณ์ปฏิวัติของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งคือตอนปีที่ค่อนข้างจะดังเนี่ยยุคร่วมสมัยคือปี 1968 เดือนพฤษภาคมมันเรียกว่าเมโซซงทวิตก็คือปี
ใช่
68เนี่ยเป็นการประท้วงที่แบบว่าคนสมัยใหม่ยุคใหม่เนี่ยออกมาเดินประท้วงกันมีความคิดแบบใหม่แบบขบถอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็รู้สึกว่างานศิลปะมันเปลี่ยนไปอ่ะมันจากเปลี่ยนจากงานศิลปะเพื่อศิลปะศิลปะเพื่อคนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นศิลปะ เพื่อประชาชน
อืม
ศิลปะเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่คนข้างล่างแบบว่าเออได้สัมผัสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออ มันดูน่าสนใจดี ก็อย่างที่ออฟว่าเมื่อกี้พี่ปอนว่าทุกคนว่าว่าเป็นค่ายที่ทำ research เยอะเพราะนั้นน่ะคิดว่าข้อมูลที่เขาจะมาใส่ให้เราเนี่ยก็น่าสนใจแล้วก็เป็นโอกาสที่จะมองประวัติศาสตร์ที่เราเรียนมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเออว่าเขาจะมาถ่ายทอดยังไง ในมุมปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยที่ปัจจุบันมันเปิดแล้วเนี่ยสิ่งที่มันไม่เคยเห็นในแต่ก่อนเนี่ยสิ่งนั้นเปิดไม่ได้เนี่ยมันจะมาเปิดจนมันสว่างในเรื่องนี้แหละมันจะ Shine ในเรื่องนี้แหละอืม
ขอนิดนึงตรงที่เจมพูดว่าเมโซซองวิทอะผมเป็นเรื่องหนังถึงหนังอีกเรื่องหนึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะตรงกับเรื่องนี้เลยคือเรื่อง
พอครับ
The Dreamer
อืม
ไม่รู้เคยดูกันหรือเปล่าของเบอร์นาร์โดเบอร์ตาลุชี
อืม
ก็คือเป๊ะเลยอะในยุคนั้นของฝรั่งเศสเลยแล้วก็ไม่รู้นะว่า อาจจะมี reference มาหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนั้นก็คือประมาณนี้เลยแบบเด็กยุคเด็กฝรั่งเศสก็คือหัวกบฏช่วงนั้นเลยครับใช่
ใช่ใช่อืม
ลองไปหาดูนะฮะ The Dreamer ดีมาก Almost Famous ก็ดี
อโมเซมาต้องดู
อืม
อืม
มันเป็นการกู่ร้องของสิทธิเสรีภาพอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
ใช่ใช่ ใช่เขาคิดแบบว่า
มันเป็นยุคแห่งการแสวงหาเสรี
ใช่
อืม
ถูกแล้วก็เชื่อว่ามนุษย์ทำได้ทุกอย่างเห็นไหมไปดวงจันทร์ก็ได้มนุษย์คือยิ่ง
ใช่
ใช่ใช่
ใหญ่ที่สุดอ่ะ อืม
อืมเนาะมันเป็นแบบว่า human conquer เนาะเอาเข้าจริงแล้วคือแบบว่ามันเป็นยุคที่เห็นความสำคัญของความเป็นมนุษย์
อืม
ใช่
เริ่มแล้วก็เริ่มเห็นความสำคัญของความเป็นมนุษย์ด้วยตัวเองแล้วก็เห็นความสำคัญของความเป็นมนุษย์กับตัวคนอื่นด้วยแล้วอะไรเงี้ย เออประมาณนั้น มันเป็นยุคแรกๆของเริ่มความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแหละพี่ว่า
อืม
เออมันเริ่มเรียกร้องเสรีกันอะ มันเริ่มรู้แล้วว่ามนุษย์มีเสรีได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มจะเรียกร้องอะไรเงี้ย ไม่รู้นะอันนี้การตีความตัวเองเด้อ ผิดถูกฉันไม่สน
แต่สุดท้ายใครคู่ใครอ่ะ
อืม
มันหลายคู่นะเอาดีๆเอ้า
<laughs> มันดูผสมปนเปนะ
เอาดีๆนะพอคุณปอนแบบประกาศว่าเป็น Original Gay Content น่ะ Original Gay Series อ่ะมันคือแบบอู้หูเลยนะ ขนลุกเลยนะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่นึก นี่นึกไปถึงนี่นึกไปถึงแบบว่าถ้าเป็น ซีรีส์เกย์ไทยยังไม่เคยเห็นเนี่ยคำนี้ไม่เคยมีใครนิยามเนี่ย
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยมีไงเพราะคนไทยยังไม่กล้าแตะ ก็ยังเป็น boy love เป็นอะไร
มีนะ KOK Bangkok
<laughs>
ของคุณอะไรนะ
อืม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 
ทิชาภูเขาทองใช่ไหม
อ่า โจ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 
คุณโจ
โจโจ
เฮ้ยโจโต้โจโต้แต่ง
โจ้เออ
<laughs>
งานแล้วนะ
เอออันนี้ congratulation นะจ๊ะ
อ่า
ทะเบียนแล้ว
อ่ะส่งกับเดือนพลายอุ้ยพอดีเลย
อืม
เราทำคอนเทนต์นี้กับเดือนนี้เออไปหมดแล้วว่ะ <laughs> กรกฎาแล้วลืม
อะอะอะ
ขออภัยอืมอืมอืม
อ๋อไม่ทันวันชาติอเมริกาด้วยนะ
ไม่ทันไม่ทันไม่น่าทันด้วยขอตัดก่อน เออแบบ
ไอดีโฟพรุ่งนี้เลยเอาฟันชาติฝรั่งเศสแทนแล้วกันพี่ปอน14กรกฎา
เออ
สี่
เนอะ
เอ้ย
กรกฎาคมใช่
เนอะเนอะ
เออยังทันอยู่
น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ก็คอนเทนต์วันนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนใครเห็นแบบ เอ้ยฉันไม่เห็นรู้สึกแบบนั้นเลยเห็นต่างก็มามอยกันได้เด้อ พื้นที่นี้เปิดให้จ้ามาคุยกันแบบอย่างที่เราเคยเป็นกันตลอดแหละครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบไม่ชอบอะไรแบบไหนยังไงมาคุยกันแต่ขออย่างเดียวคือสุภาพเนอะ แล้วก็การคอมเมนต์คือการคอมเมนต์เนอะการวิจารณ์คือการวิจารณ์เนอะเราจะไม่ทำลายภาพลักษณ์
เรามีสิทธิเสรีภาพ
สิทธิเสรีภาพ
เออเออเออ
ในการพูด
ในการ
ใช่
คุยกัน
พูด
เออ
แต่ในขณะ
และในการ
เออเออ
เดียวกันก็
และในการปกป้องตัวเองด้วย
เพราะว่า
<laughs>
อืม
เธอด่ามาอย่าคิดว่าฉันจะเงียบฉันด่ากลับฉันพูดเลย
อืม
ตามสไตล์ของช่องนี้จ้ะก็จะประมาณนี้ทุกคนแต่ว่ารับรองได้ว่าคอนเทนต์น่าจะมาแบบติดๆเพราะว่าเรานัดกันว่าเดี๋ยวเราจะอัด2คอนเทนต์ บอกใบ้กันไปเลย
เชื่อว่าเดี๋ยวจะนัดอัดวันอื่นเปล่าไหนๆวันนี้ก็
วันนี้แหละ
ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งค่ะจัดไปให้สุด
เออ
ก็ฝากด้วยนะครับกับคอนเทนต์นี้นะครับ Shine เนาะก็จะเริ่มวันที่2สิงหาเป็น EP แรกอันนี้ก็เป็น
ของสิงหา
VTV Original Content ด้วย
แล้วก็ออนที่ช่อง7เนอะ
นะครับ ใช่ออนที่ช่อง7นะครับฝากด้วยเชื่อว่าเรื่องนี้ก็น่าจะมีอะไรให้พูดให้คุยอีกเยอะแยะมากมายเพราะ
อืม
ใช่ไหมคอมเมนต์แรกเราต้องมีอะไรไหมคอมเมนต์แรกว่า
จากเท่าที่ดู
ทำ react ไหม
ไม่ คอมเมนต์แรกคือ จะกลับมาอีกบ่อยๆใช่ไหมคะเงี้ย แน่ๆต้องมาแบบอารมณ์แบบประมาณนี้
เออ
แต่กลับมาแล้วจ้ากลับมากันบ้างแล้วแต่ว่าน่าจะเยอะขึ้นหลากหลายมากขึ้นแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับว่าพวกเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาอีกเมื่อไหร่ยังไงแต่วันนี้พวกเรา4คนต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทั้งทุกการสนับสนุนที่มีมาให้มาโดยพวกเรามาโดยตลอดโอ๊ยขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อนขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้พวกเรา4คนคงต้องลากันแล้วเจอกันกับคอนเทนต์หน้านะจ๊ะจะเป็นคอนเทนต์อะไรติดตามกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป
We love we fight we shine.